ความว่างเปล่าก่อนการมีอยู่ มีแต่ความมืดนิ่งสนิท ไม่มีแสง ไม่มีเสียง
ก่อนจักรวาล ก่อนกาลเวลา ไม่มีฟ้า ไม่มีดิน ไม่มีแม้แต่คำว่าการเกิด มีเพียงสภาวะอันสงบนิ่ง ที่มนุษย์เรียกว่าความว่าง มหานาทีแห่งจักรวาล ผืนน้ำไร้ขอบเขต คัมภีร์พระเวทเรียกมันว่า มหาสมุทรแห่งการมีอยู่ แหล่งกำเนิดของทุกความเป็นไปได้
ณ ห้วงนิรันดร์นั้น พระนารายณ์บรรทมเหนืออนันตนาคราช ทรงรักษาสมดุลแห่งการมีอยู่
พระนารายณ์หายใจเบาๆ ลมหายใจหนึ่งเข้า ลมหายใจหนึ่งออก จักรวาลทั้งมวลเคลื่อนไหวตามจังหวะนั้น
ดอกบัวทองงอกออกจากพระนาภีของพระนารายณ์ จากศูนย์กลางแห่งการธำรง ดอกบัวแรกได้บังเกิดขึ้น
ดอกบัวบาน กลีบดอกบัวค่อยๆ คลี่ออก ดอกบัวไม่เปื้อนโคลน เช่นเดียวกับการสร้างที่ไม่ต้องอาศัยความรุนแรง และณที่นั้นพระพรหมได้ปรากฏขึ้น พระพรหมสี่หน้าสี่กร แต่พระพรหมไม่ได้มาเกิด แต่มาเพื่อเริ่ม
สี่หน้าแห่งความเข้าใจ สี่หน้าไม่ใช่เพื่อมองโลก แต่เพื่อเข้าใจอดีต ปัจจุบัน และอนาคต
สี่กรแห่งหน้าที่ วัตถุศักดิ์สิทธิ์เรืองแสง หม้อน้ำคือชีวิต คัมภีร์คือความรู้ ดอกบัวคือความบริสุทธิ์ ลูกประคำคือสมาธิ ความสงสัยแรก พระพรหมมองความว่าง ผู้สร้างเองก็เคยตั้งคำถาม เรามาจากไหน การค้นหาลงตามก้านดอกบัว พระองค์แสวงหาต้นกำเนิด แต่ไม่พบจุดเริ่มต้น
ท่านได้นั่งสมาธิจึงได้ตระหนักรู้ว่า หน้าที่มิใช่การรู้ทุกคำตอบ แต่คือการเริ่มต้นโดยการไม่ยึดติดกับตนเอง
เมื่อความเข้าใจบังเกิด การสร้างจึงเริ่มขึ้น ท่านเริ่มสร้างจักรวาล และดาวดวงแรกจึงได้ถูกสร้างขึ้น
โลกไม่ได้ถูกสร้างให้สมบูรณ์ กาลเวลาไม่ได้เกิดจากนาฬิกา สรรพชีวิตหรือทุกชีวิตคือบทเรียน
และมนุษย์ถูกสร้างมาพร้อมเสรีภาพ
คัมภีร์เรืองแสง ท่านได้มอบความรู้ให้กับมนุษย์ พระพรหมมิได้สั่งให้เชื่อ แต่ให้ไปเลือกใช้ชีวิตของตัวเอง
ผู้สร้าง ถอยออกมาดูโลก และยืนดูอย่างเงียบๆ
หงส์แห่งปัญญา บินขึ้นสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ปัญญาที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องครอบครอง
คำถามถึงมนุษย์ เจ้าจะสร้างโลกเช่นไร
เรื่องราวของการเริ่มต้น ที่ไม่ต้องการคำสรรเสริญ เพราะการสร้างไม่เคยสิ้นสุด
และนี่ก็คือเรื่องของการกำเนิดพระพรหม